ปทสจับกุมสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตช่วยเหลือลิงกังได้กว่า ยี่สิบ ตัว โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ของจังหวัดยะลา ร่วมกันจับกุมนายดอลาแม อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี และนายแอฟฟันดี อายุ สามสิบแปด ปี ในความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สิบเจ็ด ในข้อหามีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมมีการยึดของกลาง กรงเหล็ก สาม กรง รถกระบะ หนึ่ง คัน และสามารถช่วยเหลือลิงกังได้กว่า ยี่สิบเอ็ด ตัว โดยจับกุมได้บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดยะลา สืบเนื่องจากชุดสืบสวน ทราบว่ามีการลักลอบประกาศขายสัตว์ป่าคุ้มครอง ประเภทลิงกังผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยวางแผนล่อซื้อและตกลงซื้อขายกัน ตัวผู้ราคาตัวละ สามพัน บาท ตัวเมียราคาตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยเจ้าหน้าที่ติดต่อนัดหมายกับผู้ค้าเพื่อรับลิงกังที่บริเวณสถานีน้ำมันในจังหวัดยะลา และได้วางกำลังในพื้นที่จนสามารถจับกุมได้ โดยผู้ต้องหาทั้งสองรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของลิงกังดังกล่าว แต่ไม่มีใบอนุญาต จึงได้มีการแจ้งข้อหาทั้งสอง และนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป